สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิป มีความน่าสนใจ มาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม ช่องสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ส่งออกกล้วยลาวล็อตแรก ทางรถไฟแบบควบคุมอุณหภูมิ มายังกรุงปักกิ่ง กล้วยล็อตแรกจากลาว นะครับสปป.ลาวส่งออกกล้วยลาวล็อตแรก ทางรถไฟ ขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ มายังกรุงปักกิ่ง เส้นทางรถไฟจีนลาว เป็นเส้นทางสำคัญ ที่จะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่างจีน ตอนเหนือและประเทศอาเซียน ครับต้นคลิปก็จะ พูดถึงรายละเอียด การส่งออก ของ กล้วยจีนล็อตแรกนะครับ ที่ส่งจากสปป.ลาวนะครับ โดยทางรถไฟ ลาวจีนนะครับ ไปที่กรุงปักกิ่งนะครับ ท้ายคลิปก็จะเป็น ความเห็น จาก คนสปป.ลาวเองนะครับ ว่ากล้วยหรือว่าผลิตภัณฑ์การเกษตรที่จีน มาเช่าที่ทำที่ประเทศลาวเนี่ย มันน่ากินหรือเปล่า คุณฟังแล้วคุณจะกินไหม แต่ผมก็ไม่กินนะครับจะมาจากจีน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ไม่ใช่เฉพาะ สินค้าทางพืชผลการเกษตรนะครับ อย่างอื่นก็ไม่เอานะของจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียด ต้นคลิปก่อน เดี๋ยวไปฟังคนลาวเขาพูดท้ายคลิปนะครับ กล้วยล็อตแรกจากสปป.ลาว มาถึงศูนย์กลาง การขนส่งปักกิ่ง ผิงกูนะครับกรุงปักกิ่ง โดยขนส่งผ่านรถไฟขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ ขบวนแรก ของ รถไฟจีนลาว เส้นทางเวียงจันทน์คุนหมิง ปักกิ่ง ผิงกู nai phon อ่านถูกนะครับ ผิงกูนะครับผม รถไฟบรรทุกกล้วย 390 ตัน ออกจากสถานีเวียงจันทน์ใต้เข้าสู่ประเทศจีน ผ่านด่านโมฮาน ในมณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน และมาถึงกรุงปักกิ่ง การขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิ ด้วยระบบการขนส่ง อัจฉริยะเส้นทางนี้ ช่วยลำเลียงผลไม้อย่างรวดเร็ว และช่วยลดต้นทุนอีกด้วยนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทขนส่งนี่นะครับ เป็นการเขาบอกว่าเป็นการขนส่งครั้งแรกของรถไฟขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิระหว่างประเทศจากกรุงเวียงจันทร์ไปยังกรุงปักกิ่ง หวังว่าการขนส่งรูปแบบนี้จะช่วยนำผลไม้สดที่มีคุณภาพจากอาเซียนมาสู่ชาวจีน สินค้าจากอาเซียนเข้าสู่ตลาดจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สินค้าจีนที่ส่งไปยังประเทศต่างๆด้วยรถไฟจีนลาวมากขึ้น ประธานบริษัทกล่าวอีกว่า กำลังดูความเป็นไปได้ในการส่งออกสินค้าเกษตรจากตอนเหนือของจีน ไปยังอาเซียนด้วยเส้นทางรถไฟจีนลาว เส้นทางรถไฟจีนลาว จึงเป็นเส้นทางที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมการค้าระหว่าง จีนตอนเหนือและประเทศในอาเซียนต่อไปนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์พืชผลการเกษตรของจีนล็อตแรกนะครับที่ส่งไป ทางรถไฟควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็ส่งไปที่กรุงปักกิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคนลาวที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับการทำสวนเกษตรไม่ว่าจะเป็นกล้วยทุเรียนหรือว่าพืชผลการเกษตรต่างๆที่เขาไปเช่าที่อยู่ที่ประเทศลาวนะครับผมเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ
แล้วมาบอกว่า สินค้าลาวส่งออกจีน <laughs> คนลาวฮู้ คนลาวบ่กล้ากิน กล้วยจีนที่ผลิตอยู่ลาวนะ ว่าจีนเฮ็ดจั่งใด บ่ว่าแต่กล้วย แตงโม คนลาวสิบ่กล้ากิน เพราะคนลาวฮู้ ว่าเขาผลิตแบบใด ปัจจุบันนะ มีบริษัทนักลงทุนของคนจีนนะ เข้ามาในลาวนะ เข้ามาสัมปทานที่ดินนะ มาเช่าที่ดิน เพื่อปลูก ผลไม้ต่างๆนะบ่ว่าจะเป็นกล้วยแตงโมหรือว่าอิหยังบักพริกอิหยัง โคตรหลายเลย ตั้งแต่เหนือฮอดใต้อะ มีเกือบทุกแขวงนะ หลายอีหลีเพิ่นเช่าดินบ่ได้นะ บ่แม่นน้อยๆนะ เป็น100 200เฮกตาร์นะแต่ก็มีการเซ็นสัญญา อย่างต่ำนะ5 ถึง 10 ปีนะ ซึ่งในนั้นก็จะมี คนลาวแหละ เป็นกรรมกรรับจ้างนะ เขาจะไปเป็นครอบครัวนะ ไปรับเหมา เพราะว่าผลิตแบบนี้ ผลิตกล้วยจังซี่นะ เขาจะรับจ้างเหมาเป็นปีเนาะ เป็นงวดซี้ บางคนเขาก็ไปเป็นครอบเป็นครัวนะ มีลูกมีเต้าไปนำ ບ່ອນໃດນະ มีสวนจีนเด้อ ບ່ອນใดมีสวนจีนนะ สิ่งแวดล้อมหรือว่าแหล่งน้ำนี่ ที่อยู่ใกล้ๆ ที่อยู่อ้อมข้าง บ่เป็นตาเอาเลย โอ้ เขาใส่สารเคมี ใส่ยา ใส่ โอ้ย หนักอีหลี ขนาดงัวควายนะ ที่กินหญ้าใกล้ๆ นะ ยังตายนะ กรรมกรรับจ้างนะ มีหลายคนแหละ ที่กลับมาจากสวนจีนนะ บางคนก็ตายไปแล้ว ตายกับที่ก็มี เพราะว่ามันแรงนะ บางคนก็ยังนอนติดเตียงก็มี บางคนก็ โอ้ ต้นโตนี่ ตีนมือนี่ มันซานะ มันบ่รู้สึกก็มีนะ จีนนะ ผลิตพวกนี้นะ บ่ว่าสิเป็นแตงโมนะ หรือว่ากล้วยจังซี่นะ เริ่มตั้งแต่เฮ็ดดินนะ กล้าเบี้ย จนฮอดผลิตผลนะ จนว่าได้ผลผลิตออกมานะ เน้นแต่เคมีอย่างเดียว โอ้ หนักอีหลีเขาเฮ็ด เป็นตาย้านเนี่ย มันบ่แปลกที่เฮ็ดให้กรรมกรนั้นป่วยเนาะ แต่ผลผลิตที่ได้ออกมาแม่งสุดยอดเลย เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วเนาะ จีนนะ เขาจะเลือก เขาจะคัดมา เอาแต่เกรดดีๆ นะ ส่งออก เอาแต่เกรดดีๆ กลับบ้านเขา ส่วนที่มันตกเกรดจังซี่นะ เขาจะวางขายตามตลาดอยู่ลาวนะ วางขายในตลาดภายใน แต่คนลาวบางคนเนี่ยเบิ่งออก คนลาวบางคนฮู้นะ ว่ามันเป็นของจีน ยกตัวอย่างแตงโม กล้วย จังซี่นะ เขาเบิ่งออกโลดมันเป็นของจีน บางคนเขาก็บ่กล้ากินนะ เป็นหยัง เพราะว่าเขาฮู้ว่าจีนเขาผลิตแบบใดนะ บางคนเขาก็ย้านนะ เสียสุขภาพเนาะ เขาสิบ่กล้ากิน เพราะของจีนมันเวอร์เกินนะ เขาใส่สารหลายเกินนะ ที่จริงแล้วพวกผลไม้ พวกผักเนี่ย ที่วางขายตามตลาดเนี่ย เฮาเบิ่งออกก็ฮู้แหละว่ามันเป็นของจีนนะ มันจะแตกต่างจากผลิตเอง ที่ผลิตแบบธรรมชาติ ลูกใหญ่ สวย ແຕ່ບໍ່ແຊບ. ເລື່ອງການໃສ່ສານເຄມີຫຼາຍເກີນໄປນະ ເລື່ອງນີ້ນະ ລັດຖະບານລາວເຄີຍປະກາດນະ ເຄີຍອອກກົດໝາຍປະກາດແຈ້ງເຕືອນນະ ໃຫ້ໄປຕວດສອບ. ແຕ່ຄົນທີ່ໄປຕວດສອບຫັ້ນຕິ ພໍແຕ່ໄປຮອດເນາະ ຈີນ ເຂົາກໍເອົາເງິນໃຫ້ ເອົາເงิນໃຫ້ ເຂົາກໍກັບ. ນີ້ ອັນນີ້ມັນຍັງມີບາງພາກສ່ວນນະ ກັບແລ້ວເຂົາກໍປິດຂ່າວນີ້ ປິດງຽບ ແລ້ວກໍຫາຍໄປເລີຍ. ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ເຂົາຊິເຮັດຫຍັງໄດ້ນະ. ບ່ອນໃດນະທີ່ມີສວນກ້ວຍຈີນເດີ ແຖວໆນັ້ນແມ່ງໂຄດອັນຕະລາຍນະ ໜ້າເປັນຫ່ວງ ໜ້າເປັນຫ່ວງປະຊາຊົນລາວເຮົາທີ່ຢູ່ອ້ອມຂ້າງ ທີ່ຢູ່ໃກ້ໆ ທີ່ທຳມາຫາກິນຢູ່ບໍລິເວນໃກ້ໆ ເປັນຫ່ວງອີ່ຫຼີ. ເພາະມີສານປົນເປື້ອນໄປໝົດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນແຫຼ່ງນ້ຳ ເປັນທີ່ດິນ ເປັນພືດຜັກຕ່າງໆເລີຍ ອັນຕະລາຍຫຼາຍ. ສູ້ໆເດີ ຜູ້ໃດທີ່ກຳລັງຍັງເຮັດງານຢູ່ສວນຈີນນະ ເຮັດຫຍັງຕ້ອງລະມັດລະວັງນະ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ກັບເຄມີຕະຫຼອດນະ. ຢ່າໃຫ້ສຸຂະພາບເຮົາຕ້ອງປົນເປື້ອນໄປດ້ວຍສານເຄມີນະ ເຮັດຫຍັງຕ້ອງລະວັງ.